มื้อนี้ครับวันศุกร์ที่11ครับ ผมก็ เป็นมื้อที่3แล้วครับสำหรับการขนปลาครับ มื้อนี้สิเอาไปพุ่นแล้วครับ สายปลาเสลภูมิให้ปลาตันครับ รอบแมตแสนครับ ก่อนที่ฮอดแมตแสนครับพี่น้องไปซ่อมมือครับแมตหมื่น ครับ รู้สึกว่าสิเป็น13,000หัวติครับ
31 28
ครับของปลาตันนะครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้ปลาบ่อ้วนเสียขนปลาไปลงให้เล่าครับ สำหรับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องผู้ใดต้องการปลาก็ ยิงกลางเข้ามาเลยนะครับยิงกลางเข้ามาหาผมครับ ราคาก็ คุยกันได้ครับเพราะว่า เฮาก็สิ ระยะใกล้ระยะไกลครับ เพราะว่าผมรับประกัน การตายนะครับถ้าตายก็เข้มให้ครับ ถ้าตายก็เข้มให้ส่วนมากครับ ป่ามันสิไข่แล้วล่ะครับ มือว่านนี่ครับมือว่านเอาไป บ่อ บ้านเชียงใหม่ครับ บ่อบ้านเชียงใหม่ หนองหวาติ ครับ ก็สภาพก็แข็งแรงใช้ได้อยู่ครับ ถามว่าตายบ่ก็ตายแต่ซุมมันท้องไข่ครับซุมมัน เอาออกมาแพร่เบิ่งแล้วมีแต่ไข่ครับ มันก็มีตายครับตายเขาก็เข้มขึ้นไหนครับ ครับ มื้อนี้ ครับ มื้อนี้
34เหลือ 31
เอาไปให้ปลาตัน ครับ มื้ออื่นวันเสาร์ครับ มื้ออื่นวันเสาร์ผมสิ ครับผมสิ ไปเอาปลาจีนนะครับผมสิไปเอาปลาจีนอยู่หนองคายครับ มาลงอัดบ่อเจ้าของเลยครับ ให้มันแน่นอิงติ้งครับ ให้มันแน่นอิงติ้ง ครับเพื่อพี่น้องมาครับ เพื่อพี่น้องมาก็สิได้อัดทั่วหน้าทั่วตาครับ ถ้าถามว่าสิได้รับรางวัลเมื่อทุกคนบอกคงสิเป็นไปยากครับ
อหย่างบนคอกอหย่าง
ผมก็บอกแล้วครับ
มุ่งหลังคา
หัวใจของนักกีฬาตกปลาครับ ได้อัดปลาก็มีความสุขระดับหนึ่งนะครับ ครับส่วนสิได้รางวัลบ่ได้ครับ
คอกหยังสักอย่าง
ต้องพกดวงมาด้วยสำหรับมาน้องบัวน้อยครับ เตะกันฮอดวินาทีสุดท้ายครับ
ปล่อยขึ้นเด้อจะเมินเด้อ
มันก็มีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ครับ ปลาปนกันไปครับแต่ว่าที่ผมว่าปลาทุกตัวมีความหมายนี่ครับเพราะว่ามันมีปลา
30 เหลือ27
นิลปลา จีนน้อยครับ ครับเฮาก็จัดให้ครับ ตอนแรกครับผมก็ว่าจะให้ชั่วโมงทองชั่วโมงละ300ครับ ครับพอพี่น้องมาซอยผมหลาย ผมก็ดีใจเนาะผมก็ขึ้นกำไรให้ เป็นชั่วโมงละ600จัดเต็ม8 ชั่วโมงคือพี่น้องผู้เพิ่นมาเห็นนั่นแหละครับ บาทนี้ครับบาทนี้ผมก็ ต้อง พี่น้องผู้อยู่ไกลบ่ต้องไปหันมานี่ก็ได้ครับ อยู่ใกล้ๆครับ ผมสิเป็นผู้ลำบากเองครับผมสิเป็นผู้ลำบาก คือผมสิแล่นเอาปลาไปส่ง พี่น้องบ่ต้องเสียค่าน้ำมันรถ มาไก่มาอัดป่าไก่ดอกครับ ทางร้อยเอ็ดนี่ครับนี่ครับผมขนไปให้แล้วครับ บ่ต้องเปลียงค่าน้ำมันรถเด้อครับ เพราะว่า เท่าที่ผมเช็คอยู่นั่นนะครับ ที่ผมเอาปลาไปลงให้ครับ บ่ต่ำกว่าครับ คือ ฮะ ให้ผมรับโทรศัพท์ก่อนสั่นโอเคครับซ้ำนี่ก่อน
เออเออเออ